สวัสดีครับ ผมนายจิรพันธ์ โมนอก กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพลพาณิชยการ ระดับชั้น ปวช 3/3 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานการสร้างสื่อวิดิทัศน์ การทำขนมจีบหมู ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเตรียมสามเกลอครับ สามเกลอประกอบไปด้วย กระเทียม 10 กลีบ รากผักชี 6 ราก พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นโขลกให้ละเอียด ขั้นตอนต่อไปนำหมูสับ 400 กรัม และหมูเด้ง 200 กรัมใส่ลงภาชนะ ตามด้วยสามเกลอครับ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 5 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นเวลา 10 นาที การใส่แป้งมันทำให้ไส้เหนียวนุ่มและเด้ง ขั้นตอนต่อไปห่อขนมจีบ นำแผ่นเกี๊ยวมาวางไว้บนมือ และตักไส้ใส่พอประมาณ จากนั้นนำน้ำมาทารอบๆแผ่นเกี๊ยว จากนั้นจับจีบให้เป็นทรง ขั้นตอนต่อไปตั้งหม้อ เทน้ำลงไปพอประมาณ รอให้น้ำเดือด จากนั้นนำขนมจีบลงไปต้มเป็นเวลา 7-10 นาที หลังจากที่ขนมจีบสุกแล้ว ขนมจีบจะลอยตัวขึ้นมา ให้ตักใส่จานได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ เราไปดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มกันเลยครับ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม เทน้ำเปล่า1ถ้วยใส่ลงในหม้อ ตามด้วยน้ำตาลทราย100กรัม ซอสปรุงรส4ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะ เกลือ1/2ช้อนชา น้ำส้มสายชู3ช้อนโต๊ะ เปิดไฟใช้ไฟอ่อน จากนั้นคนส่วนผสมจนให้เข้ากัน ตักใส่ถ้วยซอยพริกใส่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามารถนำไปทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ จะเอาไปทำกินเองก็ได้ หรือเอาไปทำขายก็ดี ขอบคุณครับ